สวัสดีพี่น้อง ช่องชัยยาพาเพลินครับ มื้อนี้ขึ้นภูมาเก็บผักหวานคือเก่าเนาะครับเนาะ ครับ มาพ้อแล้วครับ ต้นผักหวาน งามงามพี่น้อง ครับ มาพ้อแล้วต้นผักหวานครับ นี่ครับต้นผักหวาน ครับ นี่แหละครับ ต้นแรก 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 งามงามงาม งามงาม พอใส่ได้อยู่เด้เนาะครับเนาะ โอ้ งามครับ งาม โอ้ โป่งคักพี่น้อง โป่ง โป่งดีครับงวดเนี่ย มางวดก่อนนี่มาหวดใบไว้ มางวดก่อนนี่มาหวดใบไว้ มาแถวนี้ก็เลยโป่งเนาะครับเนาะ ก็พอได้เก็บครับพี่น้อง ก็พอได้เก็บ โอ้ งาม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  เก็บก่อนพี่น้อง <laughs> บ่มีผู้ใดจับกล้องให้เนาะครับเนาะ จับกล้องเอง ถือกล้องเอง ครับ เก็บก่อนพี่น้อง เก็บก่อน เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งนะครับเนาะ เก็บแล้วแล้วเนาะ พ้ออีกแล้วต้นหนึ่งพี่น้อง เห็นไหมครับ งามอยู่ครับ งามงาม เก็บครับ เก็บ โอ้ งามหลาย งามอยู่ครับ เก็บซ่อยกันพี่น้อง เก็บซ่อยกัน โอ้ งาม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 ครับ โอ้ งามงามงาม งามครับ เก็บกันพี่น้อง เก็บกัน มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ไปเก็บผักหวานก็ได้ ฝนก็ตกไล่ห้ำ หนีฝนแม่แอแลพี่น้อง มื้อนี้ได้ดอกกระเจียวนะครับ มื้อนี้ได้ดอกกระเจียวนะครับเนาะ มีดอกกระเจียว ได้บ่หลายดอก ได้สี่ห้าดอก ครับ ดอกกระเจียวสี่ห้าดอก พอได้มาใส่แกงผักหวานเนาะครับ พอได้มาใส่แกงผักหวาน ผักหวานก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง ครับ ผักหวานได้หลายเติบอยู่ เดี๋ยวสิเอาออกให้เบิ่งนะครับเด้อ ได้บ่หลายดอกพี่น้อง ผักหวาน ได้ส่ำนี้แหละครับ ได้อยู่ดอกโลเคิ่งสองคนกับพี่สาวเนาะ ทั้งฝนตกฝนไหลนี่แหละครับ ก็สิได้ประมาณนี้แหละครับ ผักหวาน ดอกกระเจียวครับ มีดอกกระเจียว ยอดเขียงอ่อนมากินกับป่นเนาะครับเนาะ กับแจ่ว แจ่วปลาร้านะครับ นี่แหละครับ ยอดผักหวานมีแต่ยอดงามๆครับ นี่พี่น้อง ผลงานครับ ผลงานมื้อนี้นะครับ ยอดเขียงครับ ประมาณโลเคิ่งเนาะครับเนาะ ครับ มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับ เด้อ ช่องชัยยา พาเพลินนะครับ เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ ตึง ตึง